สวัสดีครับ ผมนาย Tittiwut Srijanngam นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการออกแบบวงจร แหล่งจ่ายไฟตรงนะครับ นี่นะครับภาพวงจรที่จะ มา ทำกันในวันนี้ครับการออกแบบนะครับ คำนวณค่าของขนาดสัญญาณแรงดันที่เกิดการกระเพื่อมนะครับ V respire V เท่ากับ5ส่วน100คูณ20โวลต์ V เท่ากับ 1V คำนวณหาค่าของตัวเก็บประจุ C1 นะครับ C1 เท่ากับ VP ส่วนด้วย F คูณ R1 คูณ V Respire C เท่ากับ20โวลต์ส่วนด้วย50 Z นะครับคูณด้วย 20K นะครับคูณด้วย1โวลต์นะครับเท่ากับ20 UF นะครับไมโครฟาราด เรามาทำการออกแบบเลยนะครับเข้าวงจร Capture Student ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ New Project ครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผมตั้งเป็น Off Run นะครับ Off Run นะครับ โอเคครับ แล้วก็เปิดอะไรคลิก แล้วรอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับพอได้หน้านี้แล้วนะครับ ก็มาทำการ search นะครับหานะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับที่จะ สร้างโปรแกรมสร้างวงจรนะครับเข้ามานี้ก็ต้องการตัวอะไรบ้างนะครับ sin V นะ V sin นะครับ S I N ซอสนะครับโอเคนะครับ ตัวครับ แล้วก็ page pass แล้วก็ตัวครับ R โอเคนะครับมีตัว เดียวครับ แล้วก็ capacitor นะครับ แล้วก็ไดโอดครับ D นะครับ ไดโอด D 1 N 4 1 8ครับ โอเคครับ แล้วก็ VCC ตัว กราวครับกราวลงกราวตัวกราว ซ้อนนะครับ แล้วก็มาที่กลับนะครับเราเลือก VCC Circle นะครับ นี่ก็มาจัดลำดับเรียงลำดับนะครับ นี่นะครับ ก็ หมุนนะคลิกขวาแล้วก็ rotate นะครับ จัดลำดับเรียงครับ เขียบ จะเปลี่ยนค่านะครับ0ต่อบวกนะครับ ลบนะ เขียนทำค่าเลยครับ20 ขีด ก็กลับมา20 U F แล้วก็ใส่0 0เนี่ย แล้วก็ VMPL นะครับ20 โวลต์นะครับ20 โวลต์ แล้วก็ FREQ นะครับ50 พอทำการเปลี่ยนค่าเสร็จแล้วนะครับก็ มาทำการเดินสาย พอเสร็จแล้วนะครับก็มาทำการวัดนะครับ voltage marker ครับวัด แล้วก็ PSpice นะ ลงชื่อครับลงชื่อ off run ครับผม off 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 run นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนอย่างนี้ครับ100 20ครับ ข้างล่างครับ100นะ1ครับ1 1 โอเคครับ ลงกราฟไปเลยนะครับ โอเคครับจะได้กราฟมาอย่างนี้นะครับ กันที่วงจรที่2นะครับ หน้าตาวงจรที่2ครับ คำนวณหาค่าของขนาดสัญญาณแรงดันที่เกิดการกระเพื่อมนะครับ V Ripple นะครับ V Ripple เท่ากับ3ส่วน100คูณ20โวลต์นะครับ V Ripple เท่ากับ 0.3 โวลต์นะครับคำนวณหาค่าของตัวเก็บประจุนะครับ C ครับ C1 เท่ากับ VP ครับส่วนด้วย F คูณ R1 คูณ V Ripple นะครับ C1 เท่ากับ10 VO นะครับ ส่วนด้วย50 Hz นะครับคูณด้วย 50K นะครับคูณด้วย 0.3 V นะครับ C จะได้เท่ากับ C เท่ากับ 133.33 UF นะครับไมโครฟาราด เราจะมาออกแบบวงจรกันเลยนะ ก็เข้าไปที่ orcad Capture นะครับก็สร้าง New Project นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อเลยครับ off run ของผมนะครับ2โอเคครับ ก็ได้ หน้าตามอย่างนี้นะครับก็ เริ่มการหาไปที่ Place และ Pass นะครับ แล้วก็ต้องการ 4 48นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ หาตาม ใบงานเลยนะครับ V ใส่ซอสนะครับ โอเค แล้วก็ ก็กล่าว 9 Circle นะครับ VCC Circle ครับ แล้วก็กลางครับ กลาง 0นะครับ 02นะครับ โอเคครับ มันก็มาจากนี้ต่อเลยนะครับ ข้อนี้ก็หมุนนะครับหมุน ตามใบงานเลยครับ ที่อาจารย์ให้มา ก็เปลี่ยนค่าเลยนะ บวกนะ ลบนะ ก็เปลี่ยนค่า 5K ครับ นี่ก็ 133.33 ไมโคร 0 เองครับ10 โวลต์นะครับ10 โวลต์นะครับ โอเค แล้วก็ FREQ 50นะครับ50 จากนั้นก็มาเดินสายนะครับ วงจรนะ แล้วก็มาวัดเลยนะครับ voltage marker นะครับ ตรงนี้ ก็กด PSpice นะครับ ชื่อ ทันนะ2ครับ มา100 millisec นะครับ แล้วก็ 0 1ครับ โอเคครับเล่นเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับมาต่อ วงจรที่3นะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ คำนวณหาค่าของขนาดสัญญาณแรงดันที่เกิดการกระเพื่อมนะครับ V ripple นะครับ V ripple เท่ากับ2ส่วน100คูณ15 V นะครับเท่ากับ 0.3 V นะครับคำนวณหาค่าของตัวเก็บประจุ C นะครับ C เท่ากับ VP ส่วนด้วย2คูณ F คูณ R1 คูณ V ripple นะครับ เอาแทนค่าไปเลยนะครับ C เท่ากับ15โวลต์ ส่วนด้วย2คูณ50 Hz นะครับคูณ 15K นะครับคูณ 0.3 V นะครับเท่ากับ 33.33 ไมโครฟาราดเราจะมาออกแบบวงจรกันหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเคก็เข้าไปที่ OrCAD Capture นะครับไฟล์ครับ แล้วก็ New Project แล้วก็ของผมก็เขียนชื่อครับออกแบบ3ครับ ก็เลือก ก็ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็เลือกอุปกรณ์ครับที่จะ ออกแบบครับ แล้วก็ เช็คตัวครับเช็ค ตัวนะครับ H นะครับแล้วก็ B S I N B 2นะครับโอเคครับตัวนะครับ ไดโอดครับ 1 N 4 1 4 8นะครับ ใช้กี่ตัวครับ4ตัวครับ1 2 3 4นะครับ ก็คาปาครับ คาปา นะครับ ก็ กล่าวนะ แล้วก็ VCC นะครับ VC Circle นะครับ2ตัวนะครับ บวกลบ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเลยนะครับ บวกนะครับ ก็ แล้วก็เปลี่ยนค่า15ครับ 5K แล้วก็คาปาครับ 3.33 ไมโครฟาราด แล้วก็มาจัดแบบนี้ครับ หมุนนะ คลิกขวาโรเตทนะ ทำใบงานเลยนะครับ N ครับ15 15 15 V ครับ15 โวลต์ FIQ นะครับ50 P ก็หลังจากเสร็จแล้วก็ เดินวงจร เลยนะ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็มาวัด กันเลยนะครับ Volter marker คลิปนี้ครับคลิปนี้นะ แล้วก็ P-Spice นะ UN นะครับ3หน้าตานี้ก็เปลี่ยน100 millisecond ครับ 1 ครับ นะครับหลังจากนั้นก็กดเล่นเลยนะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สอน การแนะนำไว้เพียงแค่นี้นะครับขอเจอกันไปงานหน้านะครับ สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณครับ